สวัสดีครับ วันนี้เรามา ส่งสินค้าที่ โคราชครับ แล้วเราก็มาพักที่
ที่ไหนป๋า
เขาใหญ่ครับ
เขาใหญ่อยู่อำเภอไหนป๋า
อำเภอนครราชสีมาครับ
อำเภอนครราชสีมาจังหวัดเขาใหญ่เนาะ
จังหวัดโคราชครับ
โคราชเนาะ นี่ป๋าต๋องนะครับบรรยากาศวันนี้พาป๋ามาเที่ยวครับ
ครับผม
พอดีมาส่งชุดเครื่องเสียงอยู่ที่โคราชครับแล้วก็มาส่งอยู่แถวสระบุรีเนาะป๋าเนาะ
ครับผม ครับผมสระบุรีครับ
แล้วก็มาอยู่ใกล้ๆโซนแถวนครนายกใกล้ๆก็มีโอกาสว่า ป๋าต๋องมาเที่ยวครับวันนี้
มา ครับผม
เป็นไงป๋าทำไมรู้สึกว่าเป็นไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ป๋า
นี่ มันยังไม่สว่างครับ <chuckles>
ไม่สวงเนาะป๋า วันนี้เท่าไหร่ครับวันนี้
วันนี้วันที่ ยี่สิบ สองครับ
ยี่สิบสองเนาะ
ครับยี่สิบสองวัน
ยี่สิบสอง
วัน วันจันทร์ครับวันจันทร์
วันจันทร์ที่ยี่สิบสองวันนี้ร้านหยุดใช่ไหมป๋า
ร้านหยุดครับพรุ่งนี้ก็ถึงถึงร้านครับ
นี่ ถึงร้านนะป๋าจะป๋าจะปกติไหมพรุ่งนี้
ปกติครับปกติครับผม
ปกตินี่ก็คือเมาใช่ไหม
ไม่เมา
ถ้าไม่เมานี่คือปกติ
<chuckles> ครับไม่เมาครับผมมันจะสวดสวดอย่างนี้ นี่ครับ
นี่อ่าสวัสดีสวัสดีลูกค้านะครับที่รับชมอยู่ทางบ้านนะครับ
เออสวัสดีลูกค้านะคร
เอาอวยพรหน่อัยป้าอวยพรหน่อย
บเออ ขอให้ร่ำร่ำรวย
เดี๋ยว
มีเงิน
เดี๋ยวไปโดนอะไรป้านี่นี่โดนอะไรนี่จมูกโดนอะไรป้า
เดินสันครับสันสันสันเขา
นี่ โดนตำที่ว่าตำกระจก
สันเขาครับตามกระจกด้วยครับ
ตำกระจกว่าเมาเมื่อคืนนี้
ครับ
ที่ว่าเดินไปตำเมื่อคืนเสียงที่ว่าเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
<chuckles> ปึ้งเลยครับ
โอ้แตกไหมป้าแตกไหม
แตกเลยครับ
โอ
แต่ว่าหม้อไม่รับเย็บครับ
ไปรับเยอะใช่ไหมป้า
ครับเพราะว่ามันแตกน้อยครับ <chuckles>
แตกน้อยนะป้าเนาะ
ครับ
เอาฝากร้านหน่อยป้าฝากร้านหน่อย
เออ ขอให้นะฝากร้านนะครับที่ร้านอุบลมิวสิกซาวด์บอกไก่คนโก้โซ่ใส่เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งครับ
เฮ้ยเดี๋ยวป้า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 เบอร์ไม่ถูกป้า
ครับ
เอาไม่ไม่เบอร์เบอร์โทรไม่ถูก
ถูกเบอร์โทรเบอร์โทรของบอกไก่นะครับ
เอาไม่ดิ
ศูนย์ แปด ห้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งครับ
ไม่ใช่ ตกแล้วเบอร์หนึ่งป๋าไม่ถูกแล้วป๋านี่
ศูนย์ อ๋อศูนย์
เออ
แปด ห้า หก สาม ศูนย์ศูนย์
นี่
หนึ่งเออเบอร์โทร
ไม่ใช่มันไม่ครบนี่มีอีกตัวมีอีกตัวเอาอ่ะลองนับดู
อ๋อศูนย์ แปด ห้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ก็มาครบอีก
อ้าวยัง มันไม่ครบป๋าตองไม่ครบเบอร์โทรหักเงินเดือนนะป๋านี่
<chuckles> เดี๋ยวขึ้นมา
เอาเอาแล้วคราวนี้ อ่าฟังกัปตันพูดหน่อย
อืม อ๋อ
อ้าวเอาใหม่เอาใหม่ใช่ป๋า
อ๋อศูนย์ แปด ห้า หก สาม หนึ่ง
เออ
สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งเอ้
โอ
อครบแล้วครับ
ยป๋าเกือบไม่ได้เงินเดือนแล้วป๋าเนี่ย
<chuckles>
เดี๋ยวบรรยากาศของทีมงานอยู่ที่เขาใหญ่ครับวันนี้
อ๋อ ศูนย์แปด
เอาสวดป๋าสวดหน่อยป๋า
ห้า สวัสดีครับอืมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
นี่โชลิดาโชลิดาป๋าโชลิดาหน่อยป๋า
สวัสดี จึงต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 ึง หนึ่ง
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะ
ไอ้ยะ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 
นี่นี่ป๋า
เราเราจะเปิดคณะอยู่
คณะอะไรป๋าเอาฝากเอาฝากชื่อ
เอาชื่อคณะนะครับ
ฝากชื่อคณะฝากชื่อคณะนะครับ
คณะของผมนะครับเพชรถุงปุ๋ยครับอืม
โอ้นี่ใช่ไหมผู้นำทีมงานเพชรทุ่งปุ๋ย
ครับผมแล้วก็นักร้องนำก็ บอยน้อยครับ
บอยน้อยนะพระเอกบอยน้อยเนาะ
เพราะพระเอก
เจ้าของวงก็อะไรนะเพชรทุ่งปุ๋ย
เพชรถุงปุ๋ยครับ
คิวงานการแสดงเต็มไหมครับเต็มเดือนไหม
เต็มครับเต็มเดือนครับ
อีกหนึ่งวันใช่ไหมเต็มเดือนแล้วว่าอีกว่างยี่สิบเก้าวัน
ครับ ยี่ ยี่สิบเก้าวัน
ยี่สิบเก้าวันนี้เต็มเดือนหรือว่าว่าง
เต็มเดือนครับ
เต็มเดือนนี้ว่างใช่ไหม
รับงานเต็มครับ
อ่าฝากทีมงานแล้วกันนะครับกับทีมงานเพชรถุงปุ๋ยนะครับทำทีมงานโดยผู้นำทีมงานโดยป๋าตองตายสูงครับเจ๊งทุกงานนะครับ
เออ ครับผม เออ เออ เต้นไหนเต้นนี้
อ่าร้องเพลงสักเพลงหน่อยป๋า
หาก น้องนั้นฟังอยู่ โปรดเธอจงเข้าใจ มีบ้างไหม จะรักจะอยู่ ให้เธอเห็นใจ
โอเคขอบคุณขอบคุณป๋าตองนะครับผู้นำทีมงานเพชรถุงปุ๋ย
หัวใจเสีย ครับผม
นะ
เพชรต้องปุ๋ยครับ
อ่าสวัสดีครับป๋าตองสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาโซ่หน่อยป๋าโซ่หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีแล้วครับอืมสวัสดีแล้วครับ
นี่ยะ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 โอ้โห
อืม อายะอายะอายะ
นี่ดูดีลาป๋าตองดูเอวแกบนี่ไม่ธรรมดาดูเอวแกบ
สวัสดี
โอ้โอเคครับขอบคุณครับ
อื มสวัสดีครับอืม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 เอวยังดีครับแต่ว่าอายุ
เท่าได้แคลเอลยังดี
อืมอืม
โอ้โห
อืมโอ้ย
โอ้ โหเกือบไป เอาวิดพื้นวิดพื้นช่วยไปวิดพื้นช่วยหน่อย
เออไม่ไม่
แข็งแข็งแรงไหมแข็งแรงไหมลองดูสิ ลองดูสิแข็งแรงไหมนี่
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ยังไม่แข็งแรงครับ
มันยังไม่สางเนาะ
เดี๋ยวยึดมือข้างเดียว
นี่นี่โอ้ยโอ้โอ้ไอ้ยะไอ้ยะ โอ้
เอาอีกละ
โอ้เอาสองมือสองมือเลยสองมือสิ โอ้ นี่ครับโอ้ลองดูโอ้ ลองดูครับโอ้ โอ้โห สุดยอดครับได้คีที่คีที่โอ้ขนาดสี่ห้าสิบปีจะห้าสิบปีแล้วครับนี่ครับนี่ โอ้ป๋ายังแข็งแรงครับนี่ โอ้วัยรุ่นสู้แกได้ไหมครับนี่ โอ้ สิบกว่าแล้วสิบแล้วสิบแล้วสิบแล้วนี่ โอ้โอ้ได้เยอะเลยครับโอ้โห นี่สิบหกแล้วสิบหกแล้วนี่ยี่สิบไหมยี่สิบไหม โอ้โห
โอ้ย